เทศกาลอินทผลัมมาถึงแล้วนะครับ รวมเกษตรกรทั่วทุกภูมิภาค
อินทผลัมจากนครปฐมค่ะ
มาจากกาญจนบุรีครับ
มาจากมุกดาหารค่ะ
ชัยภูมิค่ะ
ครบทุกสายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในประเทศ บาฮีเหลือง บาฮีแดง อัมเอสดาฮาน โคไนซี่ และสายพันธุ์อื่นๆ จากเกษตรกรทั่วทุกภูมิภาค ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ที่ตลาดไทยตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ที่นี่เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องบริการดี เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและผู้ค้าผู้ประกอบการอื่นๆทั้งประเทศไทยครับ
สุดยอดจริงๆเลยเปิดมาปังเลยขอบคุณตลาดไทยที่ช่วยเหลือชาวเกษตรกร
ขอบคุณตลาดไทนะครับช่วยให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้จริงๆขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณทางตลาดไทด้วยที่เป็นพื้นที่ให้กับเกษตรกรได้ไปจัดจำหน่ายผลผลิตนะครับ